สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา <coughs> แกะพัสดุกันนะคะ มาจากร้านนี้เลยนี่ อ่ะน้องก็จะเขียนชื่อประมาณนี้มาเนาะก็อย่างแรกก็ใช้คัตเตอร์เลยนะคะ ใครกรีดก็ระวังโดนของนะ อันนี้คือพี่สั่งเป็นแพ็กเกจมานะคะทุกคน เอามาใส่สกุชชี่นะคะ อ่ะแล้วก็จะมีเป็นโมนิโมนินะคะนี่ โมนิโมนิน่ารักหมดเลยนะ จริงๆ นี่นะคะที่สั่งไปโมนิโมนินี่มีโมนิโมนิด้วยใครชอบก็มาเปย์กันได้เลย อ่ะ มีอีกนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูปึ๊บ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอันนี้นี่ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ อ่า เป็นถุงแก้วแบบนี้ อันนี้คือถุงแก้วแบบนี้นะ นี่นะอุ้ยมันอาจจะปิวๆหน่อยนะทุกคน เราเปิดพัดลมแล้วก็รีวิวไปด้วย แล้วก็อันนี้ แม่ค้าก็แบบ ให้มาเต็มเต็มจัดหนักจัดเต็มเลยอันเนี้ยดู แล้วก็มีเป็นอันนี้แพ็กเกจแบบนี้นี่ ประมาณนี้เลยนะทุกคน อ่ะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกนี่อ่าโอเคประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หมดละ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย